อย่าเห็นว่าค่านายหน้าเยอะสินค้าคล้ายกันรูปภาพแบบเดียวกัน รูปภาพมันดูดได้ ดังนั้นเนี่ยดูความน่าเชื่อถือของร้านนะครับแล้วค่อยไปเพิ่มตะกร้านายหน้านะครับเขาทำคะแนน PQP มาเพื่อแบบนี้แหละเพื่อช่วยเรานะครับดังนั้นอย่าไปหลงกลเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคนที่เขามาซื้อผ่านตะกร้าของเราอ่ะเขาจะได้เศษหินเศษกระดาษนะครับเศษถุงมือขาดขาดเศษอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วร้านเราก็จะเสียด้วยดังนั้นเนี่ยระวังนะครับโจรเยอะครับช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นโจรออนไลน์นะครับคือเคยเจอไหมโจรในเครื่องแบบนะครับเปิดหน้ากล้องมานะครับเป็นตำรวจติดกระดุมที่คอนะครับเคยเจอไหมนะครับมันเยอะครับมิจฉาชีพมันเยอะไหนจะคนจะโทรมาอีกนะครับพี่มีเวลาว่างสัก 2-3 นาทีไหมนะครับสวัสดีครับโทรจาก TikTok ต้องการทำงานไหมนะครับแชทมาบอกว่าอยากจะทำนายหน้ากับ Temu ไหมนะครับโหโจรมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยยุคนี้เนี่ยเราต้องสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองนะครับด้วยการมาดูผมบ่อยๆนะครับรู้แล้วก็เอาไปทำคลิปบอกต่อคิดง่ายๆนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆไม่มีอะไรได้มาฟรีๆไม่มีอะไรที่มันหล่นมาจากฟ้าด้วยความไม่ต้องพยายามนะครับทั้งสิ้นอะไรที่มันดีเกินประหลาดเกินมันดูเกินจริงอ่ะให้คิดไปก่อนว่าโดนหลอกหรือเปล่ามิจฉาชีพเยอะนะครับดังนั้นก็ระวังตัวไปด้วยแล้วก็ระวังนะฮะบัญชีของ TikTok ของเราเนี่ยนะครับตั้งค่าล็อกอินนะครับ2ชั้นนะครับตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับใส่อีเมลนะครับแล้วพยายามอย่าไปกดลิงก์มั่วๆนู่นนี่นั่นนะครับและอีเมลเราเนี่ยก็ตั้งล็อกอิน2ชั้นเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยตั้งอีเมล password กระจอกนะครับล็อกอินชั้นเดียวนะแล้วก็โดนแฮ็กอีเมลแล้วเราก็โดน TikTok อีกทีนะครับความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยผมว่าคนไทยอ่อนนะครับก็พยายามนะครับพยายามตั้งล็อกอินให้มันล็อกอินยากๆหน่อย